สวัสดีมากครับ ได้เมนูหรือยังครับ มาครับวันนี้มาเอาใจสายเหม็นสักหน่อยครับ กับข้าวเด็ดๆที่ว่าทำตอนไหนก็ต้องมีเบิ้ลข้าวตอนนั้นครับ นั่นก็คือสามชั้นผัดชะอมครับ ก่อนอื่นเลยครับ เอาหมูสามชั้นนะครับ มาแล่ให้เป็นชิ้นพอดีคำแต่ผมว่ามันไม่ใช่สามชั้น มันน่าจะเป็นแค่สองชั้นนะครับ โดนแม่ค้าโกงมาครับ แต่ว่าถึงว่ามันแค่ร้อยกว่าบาทร้อยประมาณร้อยยี่สิบกว่าบาทกิโลหนึ่งครับ จริงๆมันน่าจะเป็นเมนู ผัดสามเหม็น มันก็คือชะอมสตอ แล้วก็กะปิครับ เนี่ยครับมาดูวิธี เด็ดใบชะอมครับ รูดจากปลายนะครับ มาที่โคนน้ำมันนะครับ จะได้ไม่เกี่ยวมือ พริกกระเทียมหอมแดงครับตำเข้าไปผมจะใส่แค่นี้นะครับ หรือว่าใครไม่ชอบหอมแดงก็ไม่ต้องใส่ความเผ็ดนี้ตามชอบเลยครับ กะปิเนี่ยผมจะใส่ ครึ่งช้อนไปก่อนครับ แล้วก็ปรุงรสไปเลยด้วยอูมามิ น้ำตาลนิดนึงครับ แล้วก็เติมน้ำเพื่อให้มัน คนง่ายครับ อันนี้ผมจะปรุง ไปเลยนะครับ เวลาผัดมันก็จะได้ไม่ไม่จับตัวเป็นก้อนครับ มันจะได้ผัดง่าย ตั้งกระทะครับ อย่าเพิ่งใส่น้ำมันนะครับ เอาหมูสามชั้นเนี่ยครับ ไปรวนก่อนรีดเอาน้ำมันออกมาให้มันเยอะที่สุด คั่วเอาไปเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอาไปคั่วเอาไปผัดเนี่ยครับ รีดน้ำมันมาให้มันออกเป็นสีเหลืองทองเนี่ยครับ หรือว่าใครไม่ชอบกลัวมันเหนียวก็สามารถผัดเข้าไปได้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องรวนเอามาเอามาทอด ให้มันสุกก่อนอย่างเงี้ยครับ พอรีดเอาน้ำมันออกมาได้สักนิดนึงก็ตักเอาน้ำมันออกครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันมันเยอะไป แล้วก็ตามไปด้วย พริกกระเทียมหอมแดงครับที่โขลกเมื่อกี้ แล้วก็ผัดให้มันหอม กระเทียมพริกหอมแล้วก็ตามไปด้วย น้ำ ผัดที่เราปรุงไว้เมื่อกี้ครับ แล้วก็ผัดให้หมูครับ มันดูดมันซึมเอาน้ำ ที่เราปรุงเมื่อกี้ครับ น้ำกะปิครับ ให้มันดูดเข้าไปในตัวหมู แล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลานิดนึงครับ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยพริกไทย ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ พอน้ำเริ่มงวดแล้วชิมรสชาติได้ที่ ก็ตามไปด้วยชะอมแล้วก็ใบมะกรูด แต่ถ้าใครมีสตอเนี่ยก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้เลยครับ เพราะว่า มันเป็นมันคู่กันอยู่แล้ว พวกเนี้ยสตอชะอมแล้วก็กะปิ เขาก็เลยว่าเรียกว่าผัดสามเหม็น แต่อันนี้ขอเรียกแค่สองเหม็นก็พอครับ นี่ กินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าจะมีผักสดแนมไปด้วย แล้วก็ถ้ามีไข่เจียวด้วยยิ่งแต่เด็ดเข้าไปอีกข้าวร้อนๆ โอ้โห สุดครับเมนูนี้ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีมากครับ